ที่มีการ กล่าวหาว่าหน่วยงานที่ผมกำกับดูแลเนี่ย ตัวผมอาจจะมีผลประโยชน์ทับซ้อน ผมขออนุญาตชี้แจงคือเรื่องที่กล่าวหามาทั้งหมดเนี่ยไม่เป็นความจริงเลยนะครับเนี่ยเขาทำให้เข้าใจกันผิดหมดเลย ผมขออนุญาตสั้นๆนะครับเรื่องบริษัทอสังหาริมทรัพย์ที่ในอดีตผมเคยบริหารมาเนี่ยเดิมเนี่ยเมื่อหลายปีแล้วนะครับเกือบ 5-6 ปีที่แล้วเนี่ยประมาณปี 61 ด้วยซ้ำผมเองเนี่ยบริษัทเขามีปัญหาภายในผมเข้ามาบริหารเพื่อจะแก้ไขปัญหา จนกระทั่ง บริษัทสามารถกลับไปรีซูมหรือเข้าไปเทรด ไปซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ได้หนึ่งครั้งอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากนั้นผมก็ได้ลาออกครับไปทำอย่างอื่นส่วนเรื่อง leasing เนี่ยที่ท่านธีรยุทธ์กล่าวหาว่าผมเนี่ยทำเรื่อง leasing จริงๆแล้วผมไม่ได้ประกอบธุรกิจเรื่อง leasing เลยนะครับส่วนเรื่องที่ปรึกษาขณะนี้เองเนี่ยมีการกล่าวหาในทำนองว่าผมไปตั้งที่ปรึกษาที่ดูน่ากลัวมีผลประโยชน์ทับซ้อนผมขออนุญาตประกาศเรียน สื่อมวลชนนะครับว่าขณะนี้ผมยังไม่ได้ตั้งที่ปรึกษาเลยนะครับยังอยู่ระหว่างตรวจคุณสมบัติอยู่เลยครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่กล่าวหาเนี่ยไม่มีมูลความจริง